กิจกรรม สิบสองจุดห้า การทดลองหาจุดเดือดของ propan ทู วัน และ propan ทู โอ แอล มีผู้จัดทำโดยดังนี้ หนึ่ง นายภูวเดช จันทวงศ์ สอง นายสุธีผลทรัพย์ สาม นางสาวจิติภัทรา ตาลสุข สี่ นางสาวกรวิภาอ่อนโอน ห้า นางสาวนภัสสิริทองอยู่ หก นางสาว Pairaya Thinbuaban
จุดประสงค์การทดลอง หนึ่ง หาจุดเดือดและเปรียบเทียบจุดเดือดของสารเคมี propan ทู วัน และจุดเดือด propan ทู โอ แอล ว่าสารไหนมีการเกิดพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุล สอง เขียนสูตรการเกิดพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุล สาม อธิบายผลเกิดจุดเดือดและเปรียบเทียบของสารเคมี และการเกิดพันธะไฮโดรเจน ตัวแปร ตัวแปรต้น สารเคมี propan ทู วัน และสารเคมี propan ทู โอ แอล ตัวแปรตาม การเกิดพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุล ตัวแปรควบคุม จุดเดือดของ propan ทู วัน และ propan ทู โอ แอล วัสดุอุปกรณ์ สารเคมี หนึ่ง โปรแปนทูวัน หนึ่ง มิลลิลิตร สอง โปรแปนทู โอ แอล หนึ่ง มิลลิลิตร วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง หลอดทดลองขนาดเล็ก สอง หลอด สอง หลอดคาปิลลารี สอง หลอด สาม เทอร์มอมิเตอร์ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย องศาเซลเซียส หนึ่ง อัน สี่ บีกเกอร์ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หนึ่ง อัน ห้า กระบอกตวงขนาด สิบ มิลลิลิตร สอง อัน หก แท่งแก้วคน หนึ่ง อัน เจ็ด ขาตั้งพร้อมที่จับหลอดทดลอง หนึ่ง ชุด แปด ตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมที่กั้นลม และตะแกรงลวด หนึ่ง ชุด เก้า ด้ายยาว ยี่สิบ เซนติเมตร สอง เส้น วิธีการทดลอง หนึ่ง เตรียมหลอดคาปิลลารีโดยหลอมหลอดคาปิลลารีแล้วบิดหลอดหรือใช้คีมเหล็กบีบหลอดให้ติดกัน ให้ห่างจากปลายด้ายหนึ่งประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร สอง เทสาร propan ทู วัน ลงในหลอดทดลองขนาดเล็กประมาณ หนึ่ง มิลลิลิตร สาม เทน้ำเปล่าลงในบีกเกอร์ประมาณ แปดสิบ มิลลิลิตร สี่ จากนั้นนำหลอดคาปิลลารีที่ทำไว้ ลงไปใส่ในหลอดขนาดเล็ก และนำเชือกหรือด้ายมามัดหลอดขนาดเล็กที่เทสารไว้ มามัดติดกับเทอร์มอมิเตอร์ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย องศา ห้า จุดตะเกียงแอลกอฮอล์ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วนำหลอดสารที่มัดกันไว้ มาหนีบกับขาตั้งที่จับหลอดทดลอง การทดลองหาจุดเดือดครั้งที่หนึ่ง ด้วยสาร propan ทู วัน จุดเดือดครั้งแรกเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบสี่ องศาเซลเซียส จุดเดือดครั้งสุดท้ายอยู่ที่ แปดสิบสาม องศาเซลเซียส การทดลองหาจุดเดือดครั้งที่สอง ด้วยสาร propan ทู โอ แอล จุดเดือดแรกเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส จุดเดือดครั้งสุดท้ายอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียส การทดลองที่หนึ่งไม่สามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลได้ การทดลองที่สองเกิดพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลได้ สรุปผลการทดลอง จุดเดือด propan ทู โอ แอล สูงกว่า propan ทู วัน เนื่องจาก propan ทู โอ แอล เกิดพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลของสารได้ แต่ propan ทู วัน ไม่สามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลได้
如果你也觉得心里相信，那就请你给我个肯定的回应。Hold up，对感情从不 freestyle，You make me go crazy, I need you right now。
I'm falling, I'm falling, I'm falling.